มาจากช่องไหนคะ
อันนี้เป็น YouTube ของพี่ท๊อฟฟี่ส่วนตัวเลยจ้า
อ๋อ อันนี้จะเป็นตำมั่วค่ะ
อันนี้ตำมั่วเนอะ
ค่ะ
สวัสดีครับผวาพาชิมวันนี้นะฮะท๊อฟฟี่อยู่ที่อุดรธานีนะครับ บินลัดฟ้ามาตามหาวัดทำบุญนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันวันไหนยังไม่รู้แต่ตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ขออนุญาตรีวิวร้านส้มตำแซ่บๆก่อนอยู่ที่ร้านกุ้งแซ่บซีรีย์นะครับผม ปกติมาเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นคนที่ติดร้านไหนก็จะกินร้านนั้น ปกติจะกินส้มตำเบญจาง แต่วันนี้ มาตรงกับวันที่เขาปิด น้องที่เป็น สจอยู่ที่นี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมีร้านใหม่แนะนำเดี๋ยวจะพาไปสจยิมครับ
ครับ ตามไปดูฮะ ของอร่อยเยอะเลยครับ
เป็นไงฮะ คนเยอะมากเลยนะ
เยอะมากแน่นทุกเที่ยงเลยครับ
ที่นี่อะไรเด็ดเมนูอะไรเด็ด
เอ่อที่เนี่ยจะเด่นเรื่องส้มตำน้ำปลาร้า
อ่า
เป็นหลัก แล้วก็มี เอ่อพวก ไก่ย่างอย่างเงี้ยครับ เป็นสูตรเขาเองฮะ
โอเค
ครับ
ไปจะไปดูข้างในกัน ครับ ว้าว ปลาเผา
มีเต็มน้องแบงค์ด้วย
ไก่ย่างว้าว อันนี้ตำอะไรคะเนี่ย
ตำป่าค่ะ
ตำป่า มาดูครกกันโอ้ยน้ำ น่าทานมาก
นะคะเดี๋ยวเพิ่มเกลือ
ครับผม
นะพี่ตำข้าวโพดสองโคก ข้าวโพดสองไข่หนึ่งเพชรพอดีเดี๋ยวแป๊บนึงเพชรพอดีสอง ไข่ไม่ไข่หนึ่ง มาจากช่องไหนคะ
อันนี้เป็น YouTube ของพี่ท๊อฟฟี่ส่วนตัวเลยจ้า
อ๋อ อันนี้จะเป็นตำมั่วค่ะ
อันนี้ตำมั่วเนอะ
ค่ะ
อืม ว้าวดูครับ สุดยอด คนเยอะมาก แล้วมาช่วงประมาณแบบมื้อกลางวันพอดีเลยนะครับ เขาบอกว่าแต่ก่อนในร้านเนี้ยเปิดตั้งแต่เป็นร้านแบบเล็กๆอยู่ในซอกอะไรเงี้ยแล้วคนเยอะมากนะครับ แล้วก็มีการขยับขยายพื้นที่ออกมาอ่าตรงนี้นะครับ ก็ทำให้ลูกค้าแน่นกว่าเดิมอีกนะครับ เยอะมากจริงๆเยอะมากจริงแต่จริงๆแล้วไม่ไม่ค่อยกล้าถ่าย บรรยากาศให้ดูกลัวไปติด ปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ไปติดหน้าคนอื่นเขานะครับ แต่เยอะมากจริงเดี๋ยวจะถ่ายแบบไวๆให้ดูแล้วกันกวาดๆไปนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเมนูของเขาเนี่ย วันนี้สั่งเยอะมาก เดี๋ยวดูกันว่าแซ่บขนาดไหนนะครับ ส้มตำกุ้งแซ่บซีรีย์อุดรธานีครับ มีห้องแอร์ด้วยเนอะฝั่งนู้นอ่ะ มีห้องแอร์ด้วย มีห้องแอร์นะครับ โอ้ โอ้แน่นเลยครับผม นี่ฮะตำมั่วมาแล้วครับตำมั่วที่อยู่ในครกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราไปยืนดูเขาทำนะฮะ มีแคบหมูนะฮะ มีผักดอง นะ มี หมูยอนะครับ ผักคือเอาง่ายๆคือสมชื่ออะ มั่วไปหมดเลยนะฮะ มีถั่วงอก มี ถั่วฝักยาวมะละกอ
แคบหมู
มาแล้วครับ อีกหลากหลายเมนู ไส้ย่างครับ ไส้ย่าง จริงๆแล้วสั่งคอหมูย่างไม่ทันเขาฮะ คอหมูย่างหมด ก็เลยขอเป็นไส้ย่างแทน นุ่ม แล้วก็ปรุงรสกำลังดี แต่เด็ดที่น้ำจิ้ม อืม
อาหารเขาเร็วมากเลยเนาะ
เร็ว
ดี
คือ ไม่ต้องมาเสียเวลารอนาน เพราะว่า คนหิวมากลางวันกลางวันเนี่ย อยากทานปุ๊บสั่งปั๊บ ไม่เกินสิบนาที เมนูแรกมาแล้ว แล้วก็ตามมาเรื่อยๆ อ่า นี่มาดูจานนี้
มีมีมีไส้ปลาไหมครับหมกหมกไส้ปลามีหมกไส้ปลาไหม
เขาบอกว่าจานนี้ต้องสั่งเพราะว่ามาร้านเขาต้องสั่งชื่อร้านเขาด้วยตำซีรีส์ฮะ ตำซีรีส์ก็จะมีอะไรบ้าง มีกุ้งมีหอยมีหมึกมีลูกชิ้นนะฮะมีหมูยอ ข้าวโพด คือเอาง่ายๆ ตำมั่วว่าใส่เยอะแล้วตำซีรีส์ใส่เยอะกว่า นะครับวัตถุดิบแทบจะทั้งร้านมั้งใส่รวมกันอยู่ในตำซีรีส์นะเดี๋ยวลองดูรสชาติเป็นไง
แถวบ้านหนูเขาเรียกว่าต่ำไซโลทั่วโลกทั่วปลานะ
เสาเลยเสาเลยตำอะไรนะ
ตำตำโฮโลโฮปลา ตำใส่ไปแต่ทั่วนะใส่ไปมีหยังก็ใส่เบิด
แซ่บพะแนว แซ่บพะแนวเนี่ยต้องต้องแซ่บพะแนวนะ อร่อย รสชาติส้มตำจะ
พี่ได้สั่งหมกไส้ปลาไหมครับ
ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกัน นะฮะ
ไส้ปลา
ใช่ครับไส้ปลาลองดูครับเฮีย
ไส้ปลาคืออะไรอ่ะ
คืออะไรครับ
เคยกินไหม
ไม่เคยกินครับ
มันจะเป็นเหมือนเครื่องในของปลาครับแล้วเขา
น้ำหมก
เอามาทำหมก
ขออนุญาตลองนะฮะ
ลองดูครับจะขมๆนิดนึง
ขออนุญาตลองนะครับ
นัว
คำว่าลองต้อง เริ่มจากน้อยๆก่อน
หนูต้องชอบแน่เลยว่ะผมผมอ่ะ
จริงๆมันหอมไหมเนี่ยผักชีลาว
ๆครับ
แต่ผมมาดันไม่ชอบอะไรที่มันขมปลาย แต่กินได้นะ แต่มันติดขมไง ติดขมหน่อยนึงถามว่าอร่อยไหม
ใช่
เป็นไง ไม่
มัน
ไม่คุ้นมากกว่า
มันขมเลยแหละหนูกินได้เพราะหนูชอบกินขม
เออ
ไม่รู้หนูเป็นคนอีสานมั้งเลยกินขมได้
อ๋อ
ขมขี้ปลาขี้ปลา
เด็ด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 ทุกเมนูฮะ มาแล้วครับอีกหนึ่งเมนู แกงหน่อไม้ไข่มดแดง อุ้ย ขออนุญาต เลือกสิ่งที่ต้องการ เป่าก่อน
ได้เหรอเลือกสิ่งที่ต้องการอ่ะ
อืม
แม่ก็ยังกินเลยอะ
ร้อนร้อน อืม แซ่บ จริงๆไข่มดแดงหน้านี้เริ่มจะซาแล้วเริ่มจะหมดแล้วแต่เขาก็ยังมีนะเพราะบางร้านเขามีทั้งปี แล้วมีวิธีการของเขามีร้านที่ส่งของเขา มี การเลี้ยงการเพาะการฟรีซเอาไว้ขาย นะครับที่นี่น่าจะมีทั้งปี อุ้ยหอมอ่ะหอมเครื่องแบบ พวกใบนู่นใบนี่ใบ
เฮียยังกิน
ชะอม
ผมเหนืออีสานก็จริงนะแต่ผมไม่กินนะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เฮ้ย
อืม
ผมไม่กล้ากิน
คนอีสานไม่กินไข่มดแดง
ชอบมาก
คือมันละมุนมากอ่ะแซ่บครับ ตำกระท้อนครับ ขออนุญาตนี่มี มีปูน้อยด้วยมีปูน้อยด้วยมีปูน้อยด้วย เป็นกระท้อนนะฮะแล้วก็
ถ้าอยู่กับยิ้มพูดอยู่ถ้าอยู่กับลูกยิ้มพูดอยู่ว่าสงสัยทะเลาะกัน แย่งกันพูด
อืม
แย่งกันพูดอยู่เหมือนอยู่กับเชอรีน
อืม อืม เปรี้ยว แต่มันอร่อยอ่ะ คล้ายๆกิน เอ่อกระท้อนจิ้ม กะปิน้ำปลาหวานอ่า แต่จะมีความเผ็ดของพริกสด แล้วก็มีกลิ่นปูนะฮะ อร่อยมากสุดยอด เรียบร้อยนะครับ มื้อนี้ อ่าอิ่มแป้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้ามีร้านเด็ดๆ เดี๋ยวจะนำมาฝากกันอีกนะครับสำหรับผวาพาชิมของเรานะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้อยๆ ของท๊อฟฟี่คุณจูนเขาก็คือเป็นช่องที่ ไม่อยากให้มันช่องมันตายอ่ะเพราะว่ามีไหนๆก็มีคน sub ขนาดนี้แล้ว ก็ทำคลิปทำอะไรไปตามภาษาของผมนั่นแหละนะ พาเที่ยวพากิน พามูพาไหว้พระอะไรมั่งก็ว่ากันไปนะครับผม นอกจากที่ติดตามช่อง The Ghost Secret ช่องใหญ่แล้วก็ฝากช่องเล็กๆ ช่องนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ กุ้งแซ่บซีรีย์เด็ดมากครับผม บ๊ายบายครับ